ครับสวัสดีครับขณะนี้นะครับ มือปราบสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ได้รับแจ้งจากประชาชนนะครับ ว่ามีงูเหลือมอยู่เกาะกลางถนนนะครับ บริเวณหน้า โรงเรียนกาวิละวิทยาลัยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้มือปราบสัตว์เลื้อยคลานกำลังดำเนินการนะครับ นี่ครับ มือปราบสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ครับ ออกมาครับ
เดี๋ยวโอ้โหหัวเฮ้ยหัวเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่
นะครับ
เดี๋ยว
มือปราบสัตว์เลื้อยคลานกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
เดี๋ยว
มา ครับ คลิปที่2นะครับ ได้ทำการ จับได้เรียบร้อยนะครับ
สถานีพี่ มานะ เดี๋ยว
รถหนึ่งห้าพี่ไว้ก่อน ห้าพี่ไว้นะ